สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้รหัสพี่นะครับฮ่าฮ่าฮ่าอย่าไปบอกพี่ผมนะครับฮ่า ถ้าคุณไปบอกพี่ผมผมจะไม่ทำคลิปนะครับ ไปบอกก็ได้นะ แต่ผมจะโดนซ้อมนะครับ ขอร้องอย่าบอกนะครับ บอกว่านะแต่ถ้าคุณบอกผมก็จะโดนซ้อมไหมครับ คุณจะให้ผมโดนซ้อมเหรอครับ ถ้าถ้าผมซ้อมอืมไม่ค่อยถ่ายคลิปแล้วผมอาจจะโดนซ้อมได้ แต่มันไม่เท่าไหร่หรอกมันโดนซ้อม เออแต่ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่โดน <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนดีวะ อ้าวแบบอะไรดีทุกคน อ้าวแบบอะไรดีทุกคนผมว่าผมจะเอาแบบอะไรดี แบบอะไรดีนะแบบอะไรดีเอ้ย อันนี้เขาว่าแบบอืมเนี่ยแบบแบบนั้น รู้ไหมทำไมเสียงมันชอบเสียงแบบพื้พื้พื้ ดูทุกคน ดูนะครับ ที่เสียงมันพื้พื้ก็เพราะพัดลม พัดลมนะครับมันเสียงพื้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  ผมจะขโมยรหัสเธอลา ลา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  หาบอยรหัสพี่เล่นลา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  เอานี่ดีกว่าทุกคน เล่นออปปี้ดีกว่านะครับ มันเปิดหน้าอะไรยังก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ นะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วครับว่าผมเปิดหน้าอะไรยัง ผมจำบทได้ อะผมลงคลิปสตอรี่ที่เปิดหน้าไหมใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ยังไงกระผมก็ยืนกรานไม่ทางแรก
อ๋อมันดูอย่างนี้ว่ะ อ๋ออ๋ออืม
ตรงนี้ คือตลาดของคุณหลวง ส่วนตรงนี้
อืม
ที่ดินของคุณหลวงกระผมทราบดีว่ามีทรัพย์อยู่ที่ใดบ้าง
มาดูอะไรรีบรีบรีบ
แต่ที่คุณหลวงยังไม่รู้ก็คือ เดิมที กระผมมีแผนจะวางทางรถไฟผ่านที่ดินของคุณหลวง ซึ่งจะทำให้คุณหลวงได้รับค่าเวรคืนจากหลวง แต่ตอนนี้ ก็ผมเปลี่ยนใจแล้ว
นี่ก็ ห้าสิบสี่ชนะ
นี่นายช่าง กำลังขู่ผมนะ
ห้าสิบสี่
เปล่าเลย ผมกำลังจะบอกว่า ผมจะไม่เวนคืนที่
ห้าสิบห้าสิบ
แต่ว่า ผมจะสร้างสถานีรถไฟที่ติดกับตลาดของคุณหลวง
โอ้โห
ลองคิดดูสิ
อื ม
ตลาดที่มีสถานีรถไฟ
ยืนไป
คุณหลวงจะรับทรัพย์ขนาดไหน ทีนี้พอได้กับผมให้ตัวแทนได้หรือยัง
ก็ขอโทษนะครับที่มีเสียง คุณยายผมนะครับ
นี่นายช่างอยากได้ตัวดัดแปลง ถึงขนาดเอาตำแหน่งหน้าที่
อุ้ยอุ้ย เกือบเกือบทุกคนเกือบเกือบได้เออได้ได้
มาต่อรองกัน
อุ้ย
ตามหลักแล้ว สถานีจะต้องผ่านที่ที่คนเดินทางสะดวกเยอะ
ขี้แล้วเว้ย
และมันเชื่อมโยงกับสายน้ำ
อาหารพี่ผม ชนะอาหารสี่
ซึ่ง ตลาดของคุณหลวง
เอ้ยมีคนตก
เหมาะสมที่สุด อย่างนั้น
มันเกือบจะ
โครงการเป็นประโยชน์ต่อการเป็นพื้นที่ดิน
ขี้อะมาจากขี้ ที่ไปโน่นแล้ว
ถูกต้อง แต่ว่า
เมื่อกี้
หลวงกำยังไม่รู้เรื่อง
อืมย่าผมบอกว่า ย่าจิกกี้เฮ้ยอาม่า
แล้วคุณหลวงจะตกลงหรือไม่
คืออาม่านะครับ อาม่าก็คือ น่าจะยายหรือว่าย่าไม่รู้น่าจะยายภาษาอังกฤษนะครับ
หรือว่าจะให้กับผมนั้น เปลี่ยนใจย้ายสถานีไปตั้งสัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีน
มันเป็นตรงได้บ้างไหม
ผมผมไทยจีนนะแต่ผมไทยแท้นะ อุ้ย แต่ว่าที่ผมบอกผมไทยจีนก็นิดนึงอะไทยจีน ทุกคน
ต่อไปนี้ คุณมาทำงานรถไฟ
ผมขึ้นไปตั้งนานนะเดี๋ยวผมขึ้นลงแย่ มาโมมาเยยอ
ไปแล้วให้ไปรับ ไม่ต้องกลับ
ดีนะวันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ในช่างทำมันไป
ผมอยู่บ้านท้ายเมืองนะครับ
ก่อนที่กระผมจะเปลี่ยนใจ
จังหวัดพังงานะครับ เอ้ยเอ้ยพูดทำไมวะเอ้ย
รีบไปกันจากที่
อ้าวแต่คุณไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหน พี่ปิดบางทองจังหวัดพังงาอำเภอท้ายเมืองเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าสปอย เนี่ยครับตรงนี้แหละครับที่มันยากที่สุด
โลก ปล่อยให้เพี้ยนไปได้
เออไม่ผมผ่านไม่ได้อันนี้มันไม่ได้ยากที่สุดหรอก
เพราะฉะนั้นดูฉันไว้เป็นตัวอย่าง
เนี่ยแล้วอันนี้ผมตกมันก็ไม่ใช่ยากที่สุดแต่ว่าผมแค่ตกเฉยๆไม่เข้าใจไหมครับคำว่าตกเฉยเฉย ก็นั่นบนนี่แหละ นั่นน่ะตรงเนี้ย ไม่ทุกคนมันก็อย่างเงี้ยแล้วมันไปโดน มันก็เลยนี่เลยครับเกิดเหตุการณ์พัดตกลงไป โอเค เขาเรียกว่า happy happy
ช่างบอสขอบคุณมากเลยนะคะที่ถ่ายตัวฉันอะ
happy
ไม่ต้องขอบคุณ ฉันไม่ได้ช่วยคุณฟรีๆ ฉันจะใช้เงินคุณให้หนักกว่ารวมกันอีก
ฉันหนีเสือปลาจระเข้เหรอเนี่ย
ฉันหยอกหรอกนะ ต้องแค่ช่วยงานฉันตามที่นี้นั่นแหละ
โอเคค่ะบอส
โอ้จำไว้
โอเทพสามดาวแล้วมาโดนใจ
คุณไม่ใช่ทาสของฉัน เราทำงานด้วยกัน
โอเคค่ะบอส เอาไหนบอสก็ไถ่ตัวฉันมาแล้วอะ บอสช่วยไถ่ตัวนายกล้าด้วยอีกหนึ่งคนได้ไหมคะ
เอาแว่นตุ่นเอเนจีใช้ไปหมดเลยนะครับ ฉันเอาเงินไปไถ่ตัวคุณหมดแล้ว ไม่เหลือไปไถ่ใครหรอก
ไม่เป็นไร ฉันอะเป็นแม่ค้าเงินล้าน ฉันถูกไถ่ตัวแล้วไถ่ตัวแปลว่าอิสระฉันจะทำมาหากินอะไรก็ได้ เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินไถ่ตัวนายกล้าเอง
โอ้ ได้ อืม
น้ำพริกอีกแล้วเหรอมิ่ง
ไอ เจ
ขอรับ กินกับผักสดๆอร่อยยิ่งนักนะครับ
อะไรอ่ะ อุ๊ย
มาแล้วค่ะไมบอส ดิฉันนางสาวแพรทองพนักงานคนใหม่ของนายช่าง รายงานตัวค่ะ
แต่งกายอย่างนี้ดูดีกว่าชุดที่เคยใส่โขเลย
สวยก็บอกว่าสวยนะช่างไม่ต้องอ้อมต้องค้อมวันนี้มีอะไรกินบ้างอะ
อาหารฝีมือมิ่งนะ คือคอเต็มทน มีแต่น้ำพริกกับแกงไก่เท่านั้น
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นางสาวแพรทองพนักงานคนใหม่ของนายช่างจะแสดงฝีมือเองค่ะ
ว่า สวรรค์สมคุณนักธุรกิจจริงๆ นี่แหละอาหารที่ฉันอยากกิน
อ๋อ ไม่เอาเปลี่ยน
งั้นก็จัดไปอย่าให้เหลือค่ะ
อืม
เห็นคุณแล้ว ยิ่งคิดถึงบ้าน
โอ้ที่อยู่เงียบนั้นเพราะว่าครับ
ถ้าตอนนี้ฉันอยู่ที่นั่น
มากินตังอยู่
พวกเขาคงอวยพรให้ฉัน
อ่ะ
อวยพรทำไมคะ
Today is my birthday.
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องร้องเพลง Happy Birthday สิคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Thank you. คุณแต่งเอง
กินซะ
ฝืนคำสั่งคุณหลวง ประเดี๋ยวก็โดนลงโทษไม่เลือกหรอก
โอ้ อุ้ย
ข้าพูดอีกรอบนึงแหละ
ที่ผมเขียนไปชนเก้าอี้เสียนะครับ
พูดอะไร
ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็อุ้ย
คุณส่ง ข้ากับคุณจะลองถามเอง
ต่อหน้าหรือ
เอาใช้เก้าอี้ไม้ปกติเพราะว่าไม่มีตังค์
ข้าก็ต้องทำตามข้าต่อ
อะไร
เอ็ง
ของแท
ตั้งชื่อ้ เอ็งต้องมีชีวิตรอดเพื่อพี่ไหม
น้ำไปรู้อันคิด
คุณเฟิร์นชังแม่ข้าเข้าใจ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้เสียงรบกวนอีกแล้ว
นี่พาแม่ข้าขึ้นมาอยู่บนเรือน
แล้วก็ผมก็ เข้าใจนะครับก็เลยมีเสียงรบกวนของคุณได้
จะกลับแม่ไม่มี ก็สุดเลย
อืม
ไปพี่แกนอน ใช่ไหม ลูกค้าใช่ไหม ลูกค้า
งานของดิฉันเสร็จแล้ว ขอเชิญป้าเว่นนะเจ้าค่ะ สารแหน่ ข้าจะใช้ให้มันทำเองไม่ต้องมา
ขาไป
ป้าเว่นไม่แข็งแรง ถ้าออกแรงหนักอาการป่วยอาจจะกำเริบได้นะเจ้าค่ะ เองไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือว่าเองไม่ต้องมา ใส่หัวไป
ผมว่าเปลี่ยนแบบครับ แบบนี้มันเล่นง่ายเกินไป
แม่วันนี้ตรงๆ
จากที่แล้วอุ้ยเอ๋ นั่นอะไรเดียวทุกคน อันแบบอะไรดีครับ
เองส่งสายตาอ้อนวอนให้มันมาช่วยเองใช่หรือไม่
ทุกคน ครับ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 
ไม่ได้เจ้าค่ะ บ่าวยังไม่ทันได้เห็นหน้านางลิ้นจี่เลยแม้แต่น้อยเจ้าค่ะ
ตอน
แม่
คดีความ แห่งประวัติความมา ข้าจะต้องผูกล่ามโซ่ และจดหมายของนาง
เอามาเอามาไปเลยดิ ทุกคนที่ว่าจะเล่นแบบอะไรก็ ตายมาห้ามโกงนะครับ ถ้าใครโกงผม จะเริ่มทำคลิปนะครับ นะครับ มันคงไม่มีใครทายหรอกครับแบบนี้ น่าจะไม่เอาของฟรีให้พี่ผมนะจำไม่ได้แล้วว่าพี่ผมมีไม่ได้
ข้าวร้อนๆไก่กรอบๆ เค เอฟ ซี
เอ๊ะ เสียงไปไปนะ
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยให้ผมอ่อนๆหลังผมหอมสดชื่น มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
กาแฟ
เอาค่ะครับทุกคน
Vanish ทาคราบหนัก ดูกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น
อ่าไม่ได้
ให้คราบยากตะกอนแห้งติดเสื้อ หมดห่วงแค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้
นี่นะครับ
ดูนี่ สุดคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก หลัง Oxy Action ทำสลายคราบที่ซักออกยาก
เราก็ ไป
ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
คน อาจจะค้างมากเกินไปก็ขออภัยนะครับ มือถือผมไม่ลื่นเหมือนเบอร์เรื่องคนในแต่ครับ เจออะไรกันเนี่ยผมเอาโทรศัพท์แม่ผมมาถ่ายเลย แล้วก็ให้แม่ผมส่งมาทางไลน์ไม่ได้เดี๋ยวเป็นห้าจริง
ชมแนะนำใหม่ Enfagrow A Plus C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อยากชมมั่นใจและแนะนำ
รู้ทุกวันเลยผมเอาชื่อแม่ผมถ่ายเลย
ใหม่ Enfagrow A Plus C Bio นมที่แม่อยากชมมั่นใจ
ถ้าแม่ผมได้ผม อ่า อืมฟ้า อีกสี่อย่าง ของ
ไม่ใช่ผู้ชายเลยเว้ย อยากเล่นที่จอดรถอยากเล่นที่จอดรถเวลาไปห้างมันจะมีโซน family มันจะได้ไม่ลำบากผมก็เตรียมเข้าไปจอด
น่าจะยังเชื่อนะครับ
นั่นไงไม่
กราฟิกโอ้โห
โกหกตัวแตงโม
เลื่อนปื๊ดเลย โอ้โหทุกคนดูเลย เพราะว่ามีกราฟิก ตัวปรับกราฟิกสูงนะ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดอะ ดูสิ เลื่อนปื๊ดอะ โคตรลื่นอะ ดูท้องฟ้าที่ทุกคน อะไรอะโคตรเลย ตรงไปไหมไม่ใช่ครับ มันจะมาทางนี้
ว้าวขนาดใหญ่สุดคุ้ม
รู้นะครับไม่ทุกคนรู้กันหมดหรือเปล่านะครับจุดลับ ลับจุดนี้ไม่รู้ทุกคนรู้กันหมดแล้วหรือเปล่า
ช่วยแปลเอกสารภาษาสยามีเป็นภาษาฝรั่งให้ฉันอ่านเข้าใจได้ไหม
สบายค่ะ ป่าหมากป่าพลูทั่วเมืองนี้ทุกแห่ง ป่าพร้าวฝรั่งในหนนี้
นั่นแหละครับมันบอกแล้วปกติไม่ไหมแต่ก็เลยทะลุเข้าไปนะ
ฉันว่า
ผมไม่ละ มัน
มันต้องใช้สมาธิและความ
มัน มันเป็นบั๊กลับเป็นที่ลับอะ
เงียบๆก่อน
<coughs> แต่บางคนก็รู้ก็มีนะครับ น่ะ
ขอบคุณเทคโนโลยี
มันจะเป็นที่ลับมาเอาของลับด้วย
ที่ทำให้เราสะดวกสบายขึ้น
เป็นที่ลับที่เอาพร้อมของลับ
เชิญเจ้าค่ะคุณหนู
หรือว่าไม่เดินไปเที่ยวตกก็ตรงนี้ก็ได้นะผมมองมองตรงนี้ก่อนก็ได้ เห็นไหมมันเป็นรูเลย
คุณทับทิมพี่แฟน ไหว้จ้ะ แม่แพร
ไม่ใช่หรอกมันอยู่ด้านล่าง
ลืมเจอคุณ ได้ข่าวว่าหล่อนเป็นไทยแล้วหรือ ค่ะ พอดีว่านายช่างของเราฉันมา
เห็นไหมอันนี้มีต้องทำน้ำไป
เขาอยากให้ฉันทำงานให้ มีหน้าจึงแต่งตัวแปลกตาไป
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเป็น
ฉันดีใจด้วยนะ
บางเสียงนะ
ไม่นึกเป็นห่วงหล่อนจะเดือดร้อนที่ได้เธอช่วยฉัน
ใช่ครับถ้าได้ยินเสียงรบกวนเป็นเสียงหนังก็นั่นแหละครับเสียงหนัง
แล้วนี่คุณทับทิมกับพี่แฟน
<coughs> หนังทาสผมทองหรือเปล่า
มาไหว้พระเหรอคะ
เอ้ยไม่ใช่
ฉันมาอธิษฐานกับหลวงพ่อว่าให้เรื่องร้ายผ่านไปได้ด้วยดี
น่าจะหนังทาสหลังผมทองนะ ใช่หนังทาสผมทองเอ้ยหนังทาส
ฉันจึงมากราบท่านน่ะ
ผมทอง
แล้วนี่แม่แพรรู้หรือไม่ว่ากล้าเป็นอย่างไรบ้าง
อะไร ไม่รู้อะ ไม่รู้นะครับว่าตรงนี้หรือเปล่าก็จำไม่ค่อยได้มันจะมานานแล้ว
นี่ไอ้ก้า
กระแต
โอ้ยสภาพ
คุณหลวงสั่งห้ามไม่ให้เองมาเหยียบดินที่นี่ เหตุใดรั้งนั้น
ฉันน่ะรู้ทางหนีทีไล่ของตัวเองดีๆไม่ต้องเสียได้ ว่าแต่นายเหอะ นายอ่ะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้อีกนานแค่ไหน
คดีครั้งนี้ใหญ่โตกว่าที่ผ่านมา ข้าอาจจะต้องถูกล่ามโซ่ไว้ ไปจนตายเป็นได้
นายอ่ะ พักบ้างนะ รักษาชีวิตตัวเองไว้เดี๋ยวฉันจะรีบมาช่วยนายให้เร็วที่สุด เอ้ย
กดค้างแล้ว
คุณทัพทิมเขาฝากยามาให้นาย
นี่ก็ไฟอยู่นะครับหัวพูด
แก้ได้ขึ้น ออก
พูดว่าเหมือนไฟอยู่
ข้าฟังเองได้ขอบคุณคุณทัพทิมด้วยนะ
อืม เงินนั่นเมื่อกี้ ผมว่าใช่นะครับ
ข้าจะกินยานี้ ไม่ให้ข้าศึกโดนสักวัน
แต่ก็ยังไม่ไปไหนแล้ว
แหม ที่พอเป็นคุณทัพทิมนี่เชื่อฟังจังเลยนะ ที่พอเป็นฉันนี่พูดเลยไม่เห็นเชื่อเลย
ก็เพราะเชื่อเองทีไรเจอแต่เรื่องร้ายทุกที
เออ งั้นที่หลังฉันพูดอะไรอ่ะนายก็ไม่ต้องมาเชื่อแล้ว
พูดความจริง เองจะพื้นเสียไปใหญ่แล้ว
พื้นเสียอะไร ไม่เห็นมีเลย
ข้าหมาย
ไม่รู้ใช่ไหมนะครับ
เองจะหงุดหงิดไปใหญ่ เสร็จธุระแล้วก็รีบกลับไประวังมีคนมาเห็นเข้า
โอ้โหทุกคน มากมาก
นายกล้าเชื่อฟังคุณทัพทิมรักคุณทัพทิมก็ถูกแล้ว มาถึง
น่าจะใช่ถ้ามันอยู่แบบนี้
หรือว่า
ไม่น่าจะใช่รูนี้เลย รู้ได้ไหมนะแต่ผมคิดว่า
หากพี่คาดว่าน้องจะหนีเตลิดไปให้ไกลกว่าเดิม
แต่ว่าโทรศัพท์ผมเนี่ย <coughs> น่าจะไม่ใช่ละโทรศัพท์ผม
แต่หากไว้ชีวิตน้องจะกลับคืนกับพี่เองเดี๋ยวนี้
อืมครับทุกคนดูนะครับ
หนีพี่ไป แต่ยอมกลับเรือนอ่อนกล้า เหตุใดน้องถึงรักเป็นทาสมากมายเช่นนั้น
งานสวย
พี่ชน ร้อยประกาศ ทำให้ชาวบ้าน
บอกแล้ว
บ้านหาไม่มีรอยสักตัวเลย
บอกแล้วนะครับว่าน่าใช่ นี่นะครับทุกคน ไม่รู้คนจะจำผมได้ไหมนะครับ
พอที่แท้กูเองนั้นอพยพออกจากบางซื่อเสียแต่ เพราะสัตว์นั้น หากเรา กูเองตาย
นี่เองลักลอบเข้ามาทำอะไรหรือฉันจะมาไถ่ตัวจริง ลูกใจฉันเองนี่แหละพี่มะลิฉันอยากจะได้ลูกสะใภ้ตั้งแต่ลูกของเขามากที่ใจ
ที่เร่งรัดให้นายทัพทิมแต่งงานกับขุนเอกโดยเร็ว เพราะว่าคุณหลวงหวังประโยชน์ทางนี้จากฉันอย่างนั้นหรือ
เออเดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะครับ เอา
มาจบเร็วมา จบเร็วลูก
ครับ <coughs> ไปเรื่องเดียวนะ ไม่ทำไมเสียงเฟกซาวเฟกมันดีขนาดนี้วะ
เออมันจะตีลูก อ๋อเดี๋ยว
อืม อืมอืม ไม่ใช่หรอครับด้านหลังไม่ใช่เลย เอว นี่ครับเออได้ได้ โอ้โห สภาพครับ เสื้อสุดเวอร์ อ่ะ
ช่วยให้รอยแตกลายแน่น เหล่านี้เป็นเพียงการวิเคราะห์นะฮะ ถูกผิดนั้นเป็นเรื่องของพยานหลักฐานในมุมของกฎหมายจะว่าอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ
เพศ
ทีนี้นอกจากช่างกิจแล้วตกลงมันจะมีใครอีกไหมที่ไม่ใช่สี่คนในรถ ที่รู้เห็นในเรื่องนี้ ถ้าจำได้ช่างกิจให้การบอกว่าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ไปดูลาดเลาอ่ะไปกับหลาน
นี่นะครับ เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นเขาครับ ถ้าเขาไม่ผมว่าไงเนี่ย แล้วก็มีอันนี้ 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 นี่ครับปริมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่ผมนะ <laughs> มีศิลปะและร่างกายคืออะไรครับ มาดูกันครับไม่ใช่ไม่ใช่ดูตัวละครในเรื่องสร้างกันครับ นี่
และยังไม่มีกลับมาจากกรมช่องเจ็ด
ดูก่อนเป็นนึงนะครับ ดูจากตัวละครแรกที่สร้างนะครับ ซึ่งก็คือตัวละครนี้ ตัวนี้ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้านะครับตัวนี้ครับ ตัวที่ห้า ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้านะครับ ตัวที่สิบนะครับ ตัวที่สิบเอ็ดครับ ตัวที่สิบสอง ตัวที่สิบสาม ตัวที่สิบสี่ ตัวที่สิบห้าตัวล่าสุด มาดูที่สีเหลืองนะครับ มาดูนะครับ โอ้คุณ โอ้โห โอ้โหคุณ เขาเรียกว่าโอ้โห เปลี่ยนมาแบบเสื้อผ้า อย่าไปแอบบอกพี่ผมนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันนะครับบ๊ายบาย